คุณตำรวจพอจะตามหาคนที่หายสาบสูญไปได้ไหมอะ
เอ่อคนไหนฮะ
คนที่ หัวเป็นสีหลายๆสีอยู่บนหัว ทำร้ายร่างกายอะแล้วทีนี้แบบ จะมาตามหาเขาไง เจอบ้างไหมอะ
เป็นหัวเรนโบว์
ใช่แล้วคุณตำรวจพอจะเช็คดูได้ไหมอะ
น่าจะไม่เจอ น่าจะเช็คดูไม่ได้
อ้าวเหรอแล้วถ้าเวลาคุณตำรวจดูแลประชาชนอย่างเงี้ยคุณตำรวจจะดูแลยังไงอะถ้าคุณตำรวจไม่รู้จักประชาชนน่ะ
เออผมเพิ่งเป็นวันแรกฮะใจเย็นๆครับ
เพิ่งเป็นวันแรกเหรอโอ้ยขอโทษครับผมขอโทษครับ
ใช่ครับใช่
ผับปาร์ตี้อันนี้อะไรอะผับปาร์ตี้เป็นรูปปืนผับปาร์ตี้มันต้องมีปืนด้วยเหรอผับปาร์ตี้ทำไมมันดูโหดๆจังวะตรงนี้เหรออันนี้อะไรอะแฟชั่นหมูแล้วมันใช้ยังไงอะ เดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ก่อน เราไม่รู้หรอกเขาอยู่ตรงไหนอะแต่ว่าเราต้องลองไปตรงจุด ไปตลาด ดูแล้วตลาดมันอยู่ตรงไหนเลยเฮ้ยตลาดอ๋อเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้มันมีเขียนตลาดด้วยใช่ป่ะในแผนที่อะ ไหนตลาด ไหนเนี่ยเหรอตลาดนี่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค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 ไปตลาดก็ไปตลาด วันนี้เราจะไปจ่ายตลาดนะ เอ้ยระดับนี้เรามันต้องเจอ เอ้ยเจอใครสักคนเนี่ยแหละในเมื่อกี้เรายังเจออีลุงเลยเดินผ่านเมื่อกี้ เออ ไม่เจอได้ไงเราเจอไปแล้ว โอ้ยโคตรโคตรน่ารักเลยอยากได้รถนี้ที่ประเทศนู้นน่ะ มันจะมีรถแบบนี้ที่ประเทศนู้นน่ะแต่ว่ามันเหมือนเป็นรถของผู้เล่นใหม่รอบก่อนนู้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่นอนเข้ามานอนได้รถเต่าอ่ะ แล้วหัวโผล่เห็นปะหัวโผล่รถอ่ะ โอ้ยแล้วไม่มีใครเล่นทวิตโซเชียลตรงไหนอะหนุ่มเอ้ย แล้วคือเดี๋ยวน้ำมันหมด แล้วคือจะทำไงต่อ เฮ้ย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  ไม่มี อะไรอะไอ้นี่มันคือใครอะลุง เห็นคนผ่านเอ้ยนั่นไงมีหมูติดอยู่ข้าง เห็นมะเนี่ยถามเนี่ยไอ้มายืนหน้าดำคล้ำเครียดอยู่เนี่ยฮะเป็นไรแล้วไหลสู่ทำไม อะเป็นบาร์เทนเดอร์เหรอเราอะ อืม อ้าวนิ่งไม่ตอบด้วย อ้าวยังไง แต่ยังไงเฮ้ย เนี่ยคุยด้วยไม่คุยเฮ้ยเฮ้ยเห็นรถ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  เอาตำรวจอย่าตามตำรวจโอ๊ย <laughs> เราตำรวจขับรถอย่างไวฮัลโหลไปไหนแล้วนั่นน่ะเมื่อกี้มันขึ้นไปไหนแล้วน่ะ อ๋อตำรวจนี่ ไม่ได้ช่วยเหลือ ไปไหนก่อนเอาจริงไปไหนก่อน เฮ้ยนั่นไงตำรวจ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  โอ้โหแล้วดูรถเขาไปนู่นแล้วดูรถเราดิ เออนี่ไงมาสถานีตำรวจ สวัสดีครับ เออ ลงรถไม่ได้อะทำไงดี
เออลงรถไม่ได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้
เอาลงได้แล้วลงได้แล้ว
อ๋อ โอเคครับ
เออสวัสดีครับพอดีเพิ่งเข้ามาประเทศเนี่ยแล้ว คุณตำรวจพอจะตามหาคนที่หายสาบสูญไปได้ไหมอะ
เออคนไหนฮะ
เออ คนที่ หัวเป็นสีหลายๆสีอยู่บนหัว
เออราสีเต็มหัวนะฮะ
ใช่ใช่ พอจะเห็นแถวนี้ไหมครับ
ไม่เห็นเลยนะฮะ
เนาะพอดีว่าเขาแบบ ทำร้ายร่างกายอ่ะแล้วทีนี้แบบ จะมาตามหาเขาไง
อืม
ใช่ ไม่เจอแถวนี้หรอ
ไม่เจอเลยนะฮะตั้งแต่เล่นมาไม่เห็นเลย
เป็นหัวแบบสีแบบม่วงๆชมพูชมพูอะไรเงี้ยหัวแบบหัวเรนโบว์อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
ม่วงม่วงชมพูชมพูเหรอ
เจอบ้างไหมอ่ะ
เป็นหัวเรนโบว์
ใช่แล้วคุณตำรวจพอจะเช็คดูได้ไหมอ่ะ
น่าจะไม่เจอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเช็คดูไม่ได้
อ้าวเหรอแล้วถ้าเวลาคุณตำรวจดูแลประชาชนอย่างเงี้ยคุณตำรวจจะดูแลยังไงอ่ะถ้าคุณตำรวจไม่รู้จักประชาชนน่ะ
เออผมเพิ่งเป็นวันแรกฮะใจเย็นๆครับ
อ๋อเพิ่งเป็นวันแรกเหรอโอ้ขอโทษครับผมขอโทษครับโอ้ก็เพราะวันนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันแรกเหมือนกันก็เลยไม่รู้ไง
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ว่าเป็นใคร
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ เออคุณหมอ
ครับ
คุณหมอพอจะรู้จัก คนที่หัวเรนโบว์ปะ
หัวฮะหัวแลมโบ
หัวเป็นสี
อ่าฮัลโหลเพื่อน
ม่วงๆชมพูชมพูอ่ะ
รู้จักครับเขาเป็นตลออะ
ฮัลโหล
เขาเป็นตลอเหรอ
ใช่
เฮ้ยพาไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
อยู่ไหน
ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว แล้วเราพอจะติดต่อเขาได้ไหม
มึงรู้จักคนที่หัว
ไม่มีเบอร์เลยครับผมเคยเจออย่างเดียวอะ
อ่า หัวเรนโบว์ไหม
เคยเจอ
ใช่ หมอเล่นโบเหรอตำรวจไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ใครไม่รู้ว่าเป็นเขาเป็นประชุม
หัวหัวหัวเป็นสีชมพูใช่ไหมเหมือนหัวนกแก้วอ่ะ
หัวนกแก้ว <laughs> ไม่ใช่
ใช่ไหม
เออมาโรงพยาบาลหน่อย
สีม่วงม่วงชมพูอ่ะ
มี
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ม่วงชมพู อ้าวเขาไปไหนอ่ะ
มาด่วนเลยนะโรงพยาบาล
เขาออกไปแล้วเขาตมแล้ว
อ้าวรู้ได้ไงว่าเขาตม
ก็เขาร้องเพลงอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วเขาก็บอกไปแล้วเขาก็ตมเลย
อ๋อ
หมอรถไงเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
เออหมายถึงเนี่ยคุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาตามหาคนหัว อ่าหัวสีอะไรนะคุณ
ไม่ไม่ไม่เขาออกไปแล้วเขาออก
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับผมแล้วประเทศนี้คนที่เขาอยู่กันเยอะๆนี่เขาอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้เหรอแล้วมีตรงไหนอีก
ก็ตรงนี้เลยฮะ ก็น่าจะตรงนี้ครับ
ที่เป็นจุดศูนย์รวมอะนะ
น่าจะมีที่เดียวแหละครับ
ใช่ครับใช่
อ่าใช่ครับตรงนี้จุดศูนย์รวมครับ
อ๋อตรงนี้คือจุดศูนย์รวมใช่ไหมเมื่อกี้ไปเนี่ย เพิ่งเข้าประเทศมาใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้แล้วทีนี้ไปเจอแบบคนคนหนึ่งแล้วเขาอ่ะไม่พูดจาแล้วเขาก็เดินแบบไปเฉยๆเลย
ใช่ NPC หรือเปล่าครับ
NPC หรือเปล่า
มันมี NPC นะฮะ
เอาเหรออุตส่าห์แบบไปอยู่ใกล้ๆแล้วบอกว่าเฮ้ยทางไปแบบที่ไหนคนเยอะๆเออมันก็ไม่ตอบเลย
ใช่ครับ มันน่าจะ NPC นะฮะ
อ๋อ โอเค โอเคโอเคครับผม
โอเคครับ
ฮัลโหลครับตลอ
แล้ว อ๋อโอเคครับผมไม่เป็นไร
แล้วคุณจะไป
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ไหนครับเนี่ย
ตลอพาวไออิมพาวรถนู้นได้ไหมอะมอไซค์
เฮ้ยแล้วรองเท้าน่ารักแล้วมันใส่
ได้ครับ
ไปคันนู้นอะ
รองเท้าแล้วก็ใส่
โอเคครับ
มันเกะกะทางจราจร
รองเท้าอีกทีหนึ่งบ้าปะนี่ โอ้ชีวิตอะไรนี่เกาะเต็มตัวเต็มหัวไปหมดอะโล ขอบคุณไมโครเวอร์ครัช
เอ้ยตรวจเจ้าของชื่อเอ้ยตรวจชื่อแล้วก่อนดิเฮ้ย
อ่าพาวเลยพาวเลยนะ
ตรวจเจ้าของแล้วก่อน เฮ้ยไม่พาวเองอะ หมายถึงว่าให้ตรวจชื่อรถก่อนเอ้ยชื่อเจ้าของ โทษพูดผิดโทษที่ พี่เอกเล่นหมูพันวะ
ลิ้นพันเพราะอะไร
พี่บัส เอ้ยพี่โยเล่นหมูพันทำไงดี
ลิ้นพันเพราะอะไร
ไม่รู้
อย่าถือปืนขู่กันดิ ยังอยู่บ่นี่เขายังอยู่บ่นี่ ตมไปแล้วเหรอโอ้ชีวิตเพื่ออะไรเนี่ยแล้วเราเข้ามาเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่ออะไรตามหาคนหายฮัลโหล เดี๋ยวไปถามเขาอีกรอบนึงมันมีตรงนี้แล้วมันมีตรงไหน คุณหมอ แล้ว ประเทศนี้เขาทำงานยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
เขาทำงานกันยังไงอ่ะ
ใครอะครับ
ประเทศเนี้ย
ทำงานเหรอครับ
ใช่
ก็เมืองกับเหมืองครับ
เหมือง
ใช่เหมืองมันจะได้รอบละ 6,000ครับ
6,000อ๋อแล้วถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่มันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
700ครับเปลี่ยนได้ทุกอย่างเปลี่ยนได้ทุกอย่างแค่700
700 700
ครับผม
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้คือจุดศูนย์รวม
แล้วครับแล้วเพิ่งเข้าเมืองนี้มาครั้งแรกเหรอครับ
ใช่ครับผมใช่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย
ไอ้ลูกชนตายห่า
เมื่อกี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ก็งงๆอยู่
ไอดีเลยครับ
หึ อะไรนะ
ตามไม่มาดูเลย
ไอดีเลยครับ
ดูยังไงอะ
ไม่คือมันติดโลเท่าไหร่อ่ะ
ตรงดีลีท
DEL ครับ
ไอ
ว่าหนักอ่ะ
ID เหรอ
เฮ้ย
ID 58
ก็บอกว่าโทษกดผิด
เฮ้ย
เฮ้ย
จ้าด้าด้าเดี๋ยวตึงมากด้าด้า
มันเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวคุยกับจอร์แดนอยู่ไงจอร์แดนไปไหนอ่ะ
เอ๊ะทำไมคุณตำรวจใจดีจังอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโยชิครับโอ้ย
โยชิอุ้ย
อ้าวตำรวจโยชิเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ตำรวจใจดีนะครับกับสาวเนี่ย
เขาให้เงินผิดกฎหมายครับ
เอ้
อุ้ยโทษครับ
คุณ
ย
โอ้
เขาให้เงินผิดกฎหมายครับ
ผมใจดีกับทุกคนนะครับ
กับสาวนี่ใจดีนะครับแล้วผมขอสักพันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
ขอสักพันหนึ่งได้ไหมไอดี7ครับ
มี 800ครับ โอเคครับไอดี7ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยอย่าชนนะคะพี่กดลบพีครับจะ
อู้ใจเย็นครับ
ไม่ก็เมื่อกี้เขาชนน่ะ
ชนนะคะ
ก็เมื่อกี้ผมขอโทษครับ
อ๋อ เอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด
รับเองรับเองรับเอง
อุ้ย
เอ้ยประตู
ผมมี 300
โอ้โหดีครับผมมาครับ
มี600อันในตัว
โอ้อีกจานทำได้อะไรครับเนี่ย
ดีครับผมมา
อีกจานทำได้อะไรครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะประตูเนี่ย
แล้วเราลงรถแล้วเราลงล็อกรถไงอ่ะ
อ่า
อ่ากดตัวยูครับ
กดใช้ที่กุญแจครับ
ตัวยูกดตัวตำรวจกดใช้กุญแจ
ถ้าไม่ติดก็ใช้ที่กุญแจครับ
ขอยิงทิ้งนะครับ
อ๋อโอเค กดตัวอยู่ก็เมื่อกี้กดตัวอยู่แล้วมันไม่ล็อกให้อ่ะมันล็อกให้ปะวะทุกคน มันขึ้นไหมนี่มันไม่ได้รู้ว่าอันไหนล็อกไม่ล็อกเห็นปะ เนี่ย เอ้ยงั้นไปดีกว่าไม่ตามละคน ตามไปก็ไม่เจอ รู้แล้วจะแกล้งอะไร
เมื่อกี้ตกแมป
ครับสาวมาจีบสาวช่วยดูหน่อย
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ไหนครับไหนครับ
เนี่ยคนเนี้ยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
หวัดนี่ หวัดหรือ
อ้าว
เอา
เปล่า
คุณตำรวจจีบคุณตำรวจจีบสาวดูหน่อยนะครับคนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ผิด คนผิดคน
นี่ต้อง
ไปจีบเขาดูหน่อยนะ แล้วคุณไม่เอาผมจีบเองนะ
ต้องบอกคนเสื้อเหลือง
อ่ะ
บอกคนเสื้อเหลือง
เงียบกริบเงียบกริบเลยครับ
หยอกหยอกครับ จอแดน
ก็ไม่เป็นคนนึกว่าเป็นบอท
ฮัลโหลพี่เจมส์
พี่ไอฟาร์มอยู่อะไปหาไหม
ไปไป
ไป ขึ้นมา
ไม่ไปฟาร์มอ่ะไป
ไม่ก็ไปหาพี่ไอไง แต่เขาก็เสียจุยอีก
ไปไปฟาร์มเร็วเนี่ยติดรถ
ไม่เอาจะไปเดี๋ยวพาไปหาพี่ไอ
เร็วพี่เร็วเออ
คือมึงอยากโดนปืนเขกหน้าไหมไอ้สัตว์
นั่นคือคนบ้าอะไรใส่อันนี้สอง แล้วคือ
จริงไหมนี่
เราไปสำรวจเมืองดีกว่า
คุณตำรวจ
เราไปสำรวจเมืองแป๊บหนึ่งละกัน นี่อะไรอ่ะทุกคน นี่ไง ต้องจัดแล้วแหละอย่างเงี้ยต้องจัดแล้ว เลออน